พามพารามพามพามพาม โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ มันเป็นอะไรมันอะไรอยู่ข้างบนมัน เป็นอะไรอยู่ข้างบนนะ โอเค Good morning ทุกท่านและทุกคนเลยจ้า มาครับผมจะตั้งเสานะพอเราก็ตั้งเสาให้หมดทุกอันเลยนะครับ วิธีการตั้งเสา1 2 3ตั้ง3อันครับผมเดี๋ยวให้ดูใหม่1 2 3โอเค พอตั้งเสาเสร็จเรามาวางพื้น เรามาวางพื้นเรามาวางพื้นพื้นที่จะวางเป็น สีบล็อกสีอะไรดี วางพื้นสีบล็อกนี้แล้วกัน ผมว่ามันสวย โอเค วางถึงตรงนี้แล้วก็วัด ปึ๊บปากพอให้โอเคสวย ปึ๊บปึ๊บโอเคอย่างนี้ วางพื้นแบบนี้ครับ เฮ้ยเขาให้โอเคสวย ครับ ครับครับ ครับวางอย่างนี้ครับวางพื้นไปเรื่อยๆเยี่ยม เดี๋ยววางพื้นนั้นใหญ่ก่อน วางใส่นี้ก่อนปึ๊บ สี่ แล้วก็วางใส่อันนี้โอเค พามพรามพามพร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 าม พราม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 ปุ๊บพาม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  อ้าววัด วางผิด โอเคโอเค โอเค ปึ๊บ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  ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บโอเค ตึ๊บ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  ตึ๊บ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 โป๊ะโป๊ะโอเคโป๊ะโป๊ะโอเค วางสิ ฉันต้องวางนะ โอเควางเสา เป็นที่เรียบร้อยถ้าเราวางเสาเป็น นี่อันนี้ วางให้ครบครับวางให้ครบ วางให้ครบครับวางให้ครบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค สวยสวย นั่นแหละแบบนี้วางแบบนี้ไปแบบนี้ นั่นแหละมา ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ฮันฮันฮันแน่ฮันแน่แน่เฮ้ย ฮันแน่ฮันแน่ทุบไป อันไหนเราไม่ต้องการเราก็ทุบไป เฮ้ย ทุบทุบโอเคสวย วางเสาวางเสา โอเค วางเสาเป็นที่เรียบร้อยวางพื้นโอเค เพิ่ม ภาพก็ให้ ต่อไปแล้วก็เป็น วางพื้น ข้างหลังเป็นสีเขียวแล้วกัน เป็นข้างหลังผมจะเป็นพวกปลูกอะไรดีอะ สีเขียว ให้มันดูเลื่อนเลยให้มันแบบดูแบบสวยๆหน่อย เลี้ยงไก่ปะ เลี้ยงไก่บนบ้านก็ไม่ค่อยโอเค แบบนี้ครับ ปึ๊บโอเค แพะเข้าให้แพะเข้าให้แพะเข้าให้ เฮ้ย มาแบบนี้ มาแบบนี้ วางบล็อกสีเขียว วางบล็อกหญ้า ไป ปึ๊บวางบล็อกหญ้าวางบล็อกหญ้า โอเค ปึ๊บวางตรงนี้ครับผมสีเขียว ต่อไปเป็นบล็อก สี เป็นบล็อกสีนี้แล้วกัน ดูอ่อนๆ ต่อไปเป็นบล็อกสีนี้ หน้าบ้านเราเป็น ผมว่าหน้าบ้านเราปลูกเป็นอันนี้ดีกว่าดอกไม้ โอเคสวยครับสวยเลย โอเคครับ ผมว่าผมต้องลงไปอีกหน่อย ปึ๊บ โอ้ my god มือใหม่มือใหม่ ปึ๊บโอเค เอาวัด โอเคสวยครับ สวยสวยตอนนี้ก็กำลังมาสวยครับผมกำลังมาสวยอย่างนี้ไป อย่างนี้ครับมาดิมาดิมาดิวางพื้นวางพื้นมาดิมาดิครับก็มาดิครับนี่อย่างนี้ก็ตามมาดิก็ตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิตามมาเอ๊ะ เออตามมาดิโอเค โปรโปรโปรปุ่งปุ่งโปรปุ่งปุ่ง โอ้โอ โอ้โอ พับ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  พามพาม พรามพามพามพราม พรามพามพาม พรามพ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 าม โอเค สวยสวยสวย สวยที่สวยอ่ะสวยที่สวยอ่ะที่สวยที่สวยอ่ะ กะว่าอยู่ โอ้เฮ้ โอ้พื้น โป๊ะไป อึ๊บ เพะพอให้ โอเค แบบนี้ แบบนี้ครับแบบนี้ แบบนี้ อย่างนี้ ย่ำสวย ย่ำสวย ย่ำสวยเลยนี่อยากสวยเลย ก็อยากสวยอ่ะ อุ๊ย ขวาง ขวางขวาง พระพ่อให้ พระเอ้ยพระเอก อย่างนี้แหละแบบนี้ได้แหละ แบบไหนแบบนี้โอเคก็จะเสร็จแล้ว ไอ้ครับสร้างบ้านของ Johnny X โอ้ my god โอ้ my god โอเค โอเค สร้างเสร็จแล้วครับ เคลียร์พื้นที่ข้างบนก่อน อ๋อเหลือตรงนี้ โอเค จอนโอเค จอนนายโอเค เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูมุมสูงกันถ้าสร้างตรงนี้เสร็จ พับพับพับ ปึ้ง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 โป๊ะอ้าววางสิ โป๊ะโป๊ะ ดูสิก็ดูสิครับเรามาดูมุมสูงครับ ก็ประมาณนี้นะมุมสูงก็ประมาณนี้ครับ อย่างสวยอ่ะน้องๆโป๊ะ และเราก็มาหา อะไรนะเรามาหา ผมอยากได้รั้ว ต้องหาให้แก้วใช่ไหมรั้วมันอยู่ตรงไหน รั้วเมื่อกี้นี้นี่ ขอรั้วสีอะไรดีคนว่าสีอะไรดี สีนี้นะ สีนี้อ่ะ โอเคจะได้ไม่เหมือน สีนี้อ่ะ ได้ปะ ผมว่าได้นะ เราก็มาทำรั้วก่อน ทำรั้วเอ้ยจะหมดเวลาแล้วเหรอ รั้ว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 บ้าน รั้วบ้านรั้ว โอเคโอเค โอเคครับรั้วบ้านรั้วบ้าน รั้วบ้าน รั้วบ้าน เอ้ยทุบมา โอเค โอเคเวลาจะหมดแล้วทุกท่าน ทุกคน โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวมาให้ดู ฟึบได้รั้ว ตอนนี้ก็ยังได้รั้วแบบเท่านี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ทุกคนครับผมเอามือมาครับผม เช็คแคร์กันหน่อย